สวัสดีครับ เรามาดู ม้าสีหมอกคูณสองแบบเล่มกันนะครับทุกคนนะ อันนี้ งวดที่แล้วนะครับทุกคน งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ เด่นบนเด่นล่างหลุดนะครับงวดที่แล้ว <coughs> อันนี้งวดนี้ครับ นี่นะแนวทางงวดนี้นะ ใครที่รอ แคปหน้าจอเลยนะครับ เก็บไว้ ของเก่าของใหม่ ซ้ายเก่า ขวาใหม่ นะ มาดู ยังไม่เกมแม็กเลย ลืม โปรแกรมแม็กออก ดู หน้าแรกกันเลยทุกคนนะ อันนี้ <coughs> หน้าที่สองนะครับทุกคน ในหน้าที่สอง นี่งวดที่แล้วเข้าสองตัวนะ บนล่างหลุดนะ ล่างไม่เข้า ส่วนตรงนี้ เขาใกล้เคียงนะ มันก็เฉียดนิดเดียวนะทุกคนนะ รวยยิ่งใหญ่ นี่ของเก่านะ นี่ของใหม่นะ <coughs> ดูให้ดี ตรงนี้ งวดที่แล้วก็ยังเดินดีนะครับนี่ หนึ่งในดำเนิน 69 นะ ตัวนี้ก็ เข้า 7 กับ 0 9 นะ นี่หน้าสอง หน้าสาม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะดูหน้าสี่นะ <coughs> หน้าสี่ นี่หน้าที่สี่นะทุกคนนะ งวดที่แล้วบนเข้านะ นี่สอง นี่เจ็ด จำอวด379นะทุกคน มันก็เจียดเหมือนกัน แล้วก็หน้าที่ห้าได้นะ อะไร มันข้ามไปไหนก่อน อ๋อหน้าที่หกหน้า สี่หน้าห้า อ๋อเปิดข้ามทุกคน เปิดข้ามไปหน้าหนึ่ง สี่ห้านี่ นะ สี่ห้างวดที่แล้ว นี่หน้าสี่นะ หน้าสี่ นี่หน้าห้า นะ นี่ครับ สี่กับห้า หน้าสี่หน้าห้า แคปแล้วนะ ในนางฟ้าขาวนี่ก็เดินดีนะครับทุกคนมันให้ห้าตัวนะ บนล่าง งวดที่แล้วมันก็เข้าทั้งล่างและบน อันนี้ของแท้ จำอวด งวดที่แล้ว นะก็เฉียด นี่นะ7 397ถ้าเป็น297ก็เข้าโต๊ดนะ แล้วก็หน้า7 หน้า7เนี่ย เข้าแค่เลขเด่นนะทุกคนนะ <coughs> เนี่ย973ถ้าเป็น2นี่มันจะถูกนะ นี่ครับ หน้า6หน้า7 มาดูหน้า8หน้า9นะทุกคนนะ นี่หน้า8พญามังกร งวดที่แล้วเข้าเลนเด่น2กับ7นะ แต่คู่นี้เข้าโต๊ดนะเข้าคู่โต๊ด ล่างหลุดนี่ก็หลุดนี่หลุดหมด นะ หน้า8นี่หน้า9หน้า9นี่ลงไปที่อ่างน้ำ ของน้ำมนต์นะครับทุกคนของน้ำมนต์เข้าดี เด่นยโสหลุดงวดที่แล้ว นี่ งวดนี้ หน้า8หน้า9อย่าลืมตรงโอ่งน้ำมนต์นะครับคนนะ นี่โอ่งน้ำมนต์350นี้350แล้วก็มาดู หน้าที่10หน้าที่10นี่มันจะมี ผู้นำสี่ทิศ ผู้นำสี่ทิศนี่หลักหน่วยนะครับทุกคน งวดที่แล้วเข้าหน่วยล่าง หน่วยบนไม่เข้า หลักร้อยก็ไม่เข้างวดที่แล้ว ส่วนหลักสิบไปร้อยนะครับ นี่ปากหลักสิบเนี่ย มีคู่โต๊ดด้วย97หน้าที่11เจ๋งล่างเข้าตรงๆนะ ส่วนนี้เข้าแค่หลักสิบ นี่แม่นบน9นะ นี่ หน้า10หน้า11 หน้า10 12 13นะ12 13นี่งวดที่แล้ว ของพันเล็กเดช ของพันเล็กเดชก็เข้า9นะงวดที่แล้วนะ แม่นยำจริงเข้า7นี่ก็เข้า7นี่ให้ล่าง นี่ให้บนล่าง ไม่เข้า ดูงวดนี้ กองพันเลขเด่น เลขเด็ดเนี่ย จับคู่กับ อ่างน้ำมนต์ได้นะทุกคนนะ เนี่ย สองอันนี้ มันชนกันที่0นะงวดนี้ชน0นะ350กับ470ไป14 15ครับทุกคนให้14 15งวดที่แล้ว นี้ไม่เข้าเลยนะ เขาแค่เลขเด่นนะทุกคนนะ14 15เปิดไปก่อนแล้ว ใจเย็นๆ45แคปหน้าจอเอานะ16 17 16 17งวดที่แล้วนี่ อันนี้หน่วยบนไม่เข้านะใบร้อยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เด่นล่างไม่มีนะ บนก็ไม่มี15นะ16 17ดูเอานะ16 17แล้วก็ไป18 19นะทุกคน18 19งวดที่แล้ว เป็นอย่างนี้นะ ไพลินให้2บนนะ ตอนไพลิน นี่เข้า9นะ ให้หลัก10ไป100เลย อันนี้เด่น นะ หน้าท้ายเลยนี่ ดูเอา มีคนรอตรงไหน คอมเมนต์กันมาได้เนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ